เอาละสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากที่เราปล่อยคลิปพิทแมนล้านห้ามีทอนนะครับก็มีเสียงตอบรับมากมายนะครับ โดยเฉพาะจากพวกไอ้ตำรวจชาวบ้านตำรวจชนบท พวกเอ่อ ตำรวจภูธรนะครับไอ้ผู้ใหญ่บ้านติดยศนะครับ ก็มาเกทับเรานะครับว่าไอ้เซตล้านห้ามีทอนอะไรเนี่ยมันจะสู้เซตฟรีอ่าเซตฟรีถล่มกลับอะไรได้นะครับ ก็จริงๆผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ มันเขาเรียกว่าตามราคาตามคุณภาพนะครับ คุณภาพตามราคาจริงๆเนี่ยไอเซตฟรีถล่มกลับผมก็มองว่าดีนะครับ แต่ว่า คุณภาพเนี่ยก็ถือว่าตามราคานะครับ ของฟรีมันก็จะ ไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้มาพูดพูดอย่างเดียวนะครับ วันนี้เรามีหลักฐานให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้คนดูไปตัดสินเลยว่ามัน เขาเรียกว่า มันตามภาพนะฮะไม่อยากพูดเยอะครับ เจ็บคอไอ้พวกตำรวจชนบท
ขอนำเสนอเซตฟรีถล่มกลับนะ แล้วก็นี่ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง อ่าบรรจุกระสุนได้ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นัด ยิงได้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นัดใน หนึ่ง วินาที
ถึงหน้าหน้าโรงหมู
อ่าบรรจุกระสุนได้ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นัด ยิงได้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นัดใน หนึ่ง วินาที
หน้าโรงหมู บวกไปมัน หน้าโล่ง
และที่สำคัญนี่ รถกันกระสุนระดับเพชฌฆาต นะพวกเองจะถล่มอะไรเข้ามาก็ตามนะเองถล่มคันนี้ไม่ได้หรอกนะจะบอกให้ เข้าใจไหม
ไอ้เรื่องรถหุ้มเกราะกันกระสุนเนี่ยเหมือนว่ายังไม่เคยปะทะกันจังๆนะแต่ว่า ตัวอย่างอื่นที่เราปะทะมานะยานพาหนะตำรวจเราก็มีให้ดูเป็นตัวอย่างอื่นนะครับ แทนไอ้รถหุ้มเกราะได้นะครับ เอาล่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับเซตล้านห้านะครับที่ผมบอกไปเนี่ยคุณภาพนี่ไม่ได้ต่ำกว่าเซตอ่าเซตฟรีถล่มกลับแน่นอนนะครับ ซึ่งซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็ไอ้พวกเซตฟรีถล่มกลับอะไรเนี่ยก็บอกลาได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ เพราะคุณปล้นไม่ได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ